นะคะ
เอาครับทุกคนครับ
จะเห็นได้จาก
EP นี้พาทุกคนมาดู
ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นงานฉลองอัฐิ
บรรยากาศเปิดงานนะบุญแจกข่าวครับทางอำเภอปะทาย
นะคะ ให้กับ บรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเปิดงานอยู่ฮะ
ถือว่าเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีนะคะ ต่อบรรพบุรุษนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านคะ การที่มีจิตใจอันเป็นกุศลอย่างนี้นะคะทำให้ คุณแม่ประยูนเนี่ยเป็นอะไรที่ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในส่วนนี้เพราะว่าคุณแม่ประยูนได้มอบกุฏินะคะให้กับวัดบ้านดอนตะหนินนะคะ นายกเห็นหลังอย่างใหญ่มากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะท่าน เพราะว่าคุณแม่ประยูนและครอบครัวนะคะ
ตอนนี้กำลัง เปิดงานกันนะครับทุกคนครับ
คุณสุกัญญาท่านเป็น คนที่ดูแล คุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มี
นี่ครับวันนี้คนกำลังทยอยมากครับ
ทุนทรัพย์นะคะในส่วนนี้ที่จะมาพัฒนาชุมชนดอนตะหนินนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัตถุโบราณ
เต็มหน้างานครับพี่น้อง
ในส่วนของ กุฏิของพระคุณเจ้า และมีอีกอันหนึ่งนะคะ
เป็น
เวลาองค์การบริหารส่วนตำบลกระทุ่มรายทำกิจกรรมอะไรนะคะ
บุญแจกเขาครับ
เราก็จะได้รับความร่วมมือจากคุณแม่ประยูนเป็นอย่างดีนะคะ
มื้อนี้ก็ได้ พาพี่พาน้องมาส้มเมืองวงเสียงอีสาน
ไม่ว่าจะเป็นงานวันเด็ก งานสงกรานต์นะคะ งานแข่งขันกีฬานะคะ ไม่ว่าจะขอความร่วมมือในเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อบต. โรงเรียนสถานศึกษา หรือไม่ก็รพสต.หรือไม่ก็ชุมชนนะคะ ว่าแต่เอ่ยปากขอความร่วมมือนะคะ ครอบครัวของท่านนะคะ ก็พร้อมที่จะให้กับชุมชนนะคะ เพราะว่าครอบครัวของท่านเป็นอะไรที่ มีใจเป็นกุศลนะคะ ในเรื่องของการทำบุญอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
โอ้ย
ท่านคงเห็นนะคะ หมอลำคณะที่ยิ่งใหญ่ นายกก็ไม่ค่อยเจอค่ะท่านรู้สึกตื่นเวทีเป็นอย่างมากนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้นะคะ เป็นอะไรที่ต้องขอบคุณทางเจ้าภาพมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีเจ้าภาพนายกก็คงไม่ได้ขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีคุณแม่ประยูนและครอบครัวนะคะ คุณสุกัญญานะคะ พวกเราก็คงไม่ได้ดูหมอลำคณะใหญ่ ๆ เข้ามาในพื้นที่ของตำบลกระทุ่มรายนะคะ ฝากถึงนะคะ ฝากถึงวัยรุ่นหรือวัยไม่รุ่นทั้งหลายนะคะ วันนี้ต้องอยู่ในความสงบนะคะ เพราะว่าเรากลัวเราจะได้ดูหมอลำคณะดังๆ และเข้ามาในพื้นที่ของตำบลกระทุ่มราย พื้นที่ของอำเภอประทายมันยากนะคะท่านนะคะ วันนี้เราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างนะคะ
นี่ครับนายกประกาศแล้วครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ
ไม่ตีกันเนอะว่า
อยู่ มีความสุขนะคะในส่วนนี้แล้วก็มีความสนุกแต่ต้องอยู่ในความสงบด้วยนะคะ เวลามีความสุขนะคะ ออกการเต้นก็อย่าไปเหยียบเท้าใครอะไรประมาณนี้นะคะ วัยรุ่นทั้งหลายต้องขอนะคะวันนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการดูหมอลำให้มัน จบถึงสว่างเลยนะคะในส่วนนี้นะคะต้องขอบคุณคุณแม่ประยูนและครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะและอีกอันนึงนะคะคุณแม่ประยูนนะคะท่านมีจิตอันเป็นกุศลที่จะมอบเงินบริจาคให้กับ
โอ้มื้อนี้ก็คนหลายครับผม
สถานศึกษาก็คือโรงเรียนวัดบ้านดอนตะนินของเราเพื่อที่จะไปพัฒนาโรงเรียนของเรานะคะในส่วนนี้ท่านจะมอบเงินให้กับโรงเรียนเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาทค่ะเชิญท่านผอ.รับ มอบเลยค่ะ
ครับโอ
อันนี้จะได้ไป้พัฒนาโรงเรียนของเรานะคะ
นะครับ
น้องกอยถือกล้องขึ้นมาไหมต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะในส่วนนี้เดี๋ยวขอชักภาพนิดนึงนะคะ
มอบเงินให้โรงเรียนพร้อมครับพี่น้องครับ เจ้าภาพเพิ่นคือใจดีฮะนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
ค่ะต้องขอบคุณคุณแม่ประยูนเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะในเรื่องของการทำบุญนะคะตบมือให้กับคุณแม่ประยูนหน่อยค่ะ นะคะต้องสุดท้ายนี้นะคะ นายกก็ไม่มีอะไรมากนะคะขอร้องอย่างเดียว <laughs> ขอให้อยู่ในความ มีความเป็นระเบียบความสมัครสมานสามัคคีกันนะคะเพราะว่าต่อจากนี้ไปนะคะก็จะมีแต่ความบันเทิงนะคะให้มีแต่ความบันเทิงนะคะ
คนมาหลายครับพี่น้อง เต็ม
แล้วก็นายกอยากให้อยู่ในความสงบนะคะเพราะว่าวันนี้เรา มีทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ท้องที่ท้องถิ่นท่านกำนันก็นำอส นำผลสกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 17 หมู่บ้านในพื้นที่ของเรามาดูแลพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะในส่วนนี้แล้วเราก็จะมีสห มีตำรวจประทายนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะอยู่ในความสงบความบันเทิงที่มีแต่ความสุขนะคะอย่าไปในส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะทุกท่านนะคะสุดท้ายนี้นะคะนายกต้องขอบคุณทางเจ้าภาพนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกท่านที่ร่วมในการฟังหมอลำในวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวนายกจะให้ท่านกำนันซึ่งท่านเป็นท้องที่ของตำบลกระทุ่มรายได้กล่าวพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะคะในเรื่องของงานคืนนี้ด้วยนะคะเชิญท่านกำนันค่ะ
ครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้องเอาภาษาอีสานเนาะเอาภาษาที่ผมถนัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขออนุญาต ท่านนายก ท่านคุณแม่ประยูรคุณพ่ออุดรนะครับเจ้าภาพแล้วก็ ท่านผู้ใหญ่พรศักดิ์สตันซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ท่านผอ.นะครับโรงเรียนบ้านดอนตะนินของเฮาที่เคารพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา ผู้ที่มาชมหมอลำมื้อนี้ที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับกำนันเองนะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็รู้สึกว่า ปลาบปลื้มดีใจนะครับที่ ได้ขึ้นเวทีมาเพื่อพบปะกับพี่น้องก่อนที่หมอลำจะได้ทำการแสดง นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของทางเจ้าภาพท่านนายกก็ได้ชี้แจงไปแล้วทางเจ้าภาพกับบ่มีหยังนะครับ วัตถุประสงค์ก็คืออยากให้พี่น้องมวล นะครับ อยากให้พี่น้องมวลคำว่ามวลในที่นี้ก็คือมวล แบบมีระเบียบนะครับมีสตินะครับ อาจจะไปกระทบกระทั่งกันได้นิดหน่อยก็ให้โทษให้อภัยกันนะครับ โดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับ โดยเฉพาะวัยรุ่น อยู่ในขอบเขตจักหน้อยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ สำหรับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นลูกหลานเยาวชน ลุงป้าน้าอาทุกท่านที่มาชมหมอลำในคืนนี้นะครับคงจะได้รับความสุขกันอย่างเต็มที่ตามเจตนารมณ์ของทางเจ้าภาพนะครับสำหรับผมเองก็คงจะขอนำเรียนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณท่านกำนันพันเทพสุทธลักษณ์นะคะท่านเป็นกำนันตำบลกระทุ่มรายนะคะรับผิดชอบ 17 หมู่บ้านในส่วนของท้องที่นะคะ นายกขอ แนะนำท่านรองนะคะท่านรองนภดลคลังสมบัตินะคะมาทีหลังมาขึ้นเวทีด้วยนะคะค่ะในลำดับต่อไปเดี๋ยวให้เจ้าของสถานที่พบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่มาฟังหมอลำในวันนี้นะคะเชิญท่านผู้ใหญ่พรศักดิ์ซาตันค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายก ครับท่านกำนัน ครับโดยเฉพาะครับคุณแม่ประยุทธ์บุญหวานและครอบครัว ครับที่ได้ ให้ความสนุกสนานความม่วนซื่นกับพี่กับน้องในเขต ตำบลกระทุ่มรายเขตอำเภอประทายและอำเภอใกล้เคียง ครับในค่ำคืนวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องคงสิ สนุกสนานและกับหมอลำคณะ ใหญ่ๆยังสี่ครับกับคงสิหาเบิ่งได้ยากครับท่านแล้วก็ ต้องขอขอบคุณทางเจ้าภาพ ทุกท่านอีกทีหนึ่งครับบัดนี้ครับ ก็คงสิได้เวลาของ
อ่ะเพิ่นกล่าวเปิดงานนะครับพี่น้องถาเบิ่งหมอลำกันครับ
คณะ หมอลำที่ได้ เสียงอีสานครับที่เล่นต่อไปนะครับเนาะผมก็คงสิมีเรื่องที่สิพบปะกับพี่น้องเพียงเท่านี้ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ใหญ่พรศักดิ์ซาตันนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอให้ เล่นด้วยความสนุกสนานนะคะมีความบันเทิงอยู่ในจิตใจอยู่แล้วนะคะในส่วนนี้ขออนุญาตอีกท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาน